สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้นชุดเน้นเดี่ยว และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ ตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ เป็นการพบกันระหว่างเบดัมบริกกับมัคคาบี้เทลอาวีฟ ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับเบดัมบริกกับมัคคาบี้เทลอาวีฟ คอนเฟอเรนซ์ลีกเตะกันตอนตีสามทีมเยือนบุกต่อลูกควบลบสิบ เบดัมบริกกับมัคคาบี้เทลอาวีฟ สถานการณ์ในกลุ่ม ต้องบอกเลยครับว่าเบดัมบริกคือบ๊วยไม่มีเลยสักคะแนน ไม่มีแรงจูงใจในการเล่นใดๆเหลืออยู่ นะเอาให้มันครบจบตามโปรแกรมเท่านั้น เพราะนั้นประเด็นหลักวันนี้อยู่ที่มัคคาบี้เทลอาวีฟครับ พวกเขาเป็นทีมอันดับที่สองมีเก้าคะแนน เกนคือทีมนำมีสิบคะแนน เพราะนั้นถ้าวันนี้มัคคาบี้เทลอาวีฟบุกเอาชนะเบดัมบริกได้ พวกเขาจะผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอน และที่เหลือในเกมสุดท้ายไปลุ้นว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือเปล่าเท่านั้น นะง่ายๆเลยเกมคู่นี้แรงจูงใจมันผิดกัน แต่ ก็ต้องยอมรับว่า ความเป็นศักดิ์ศรีการลงเล่นในบ้านของเบดาบิกก็คงจะพอสู้อยู่แหละ เพียงแต่พอไปสอบผลงานของเบดาบิกแล้วโอ้โหไม่ไหวครับ ห้าเกมหลังสุดแพ้รวด ทำกำไรได้แค่เกมเดียวที่เหลือขาดทุนหมด ในขณะที่มาคาบี้เทลอาวีฟ ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง แพ้หนึ่งเกมก็คือการออกไปแพ้กับเกน จ่าฝูงของกลุ่มนี่แหละ สองศูนย์ ที่เหลือชนะหมดครับ การลงทุนก็กำไรสองเกม เจ้าสองเกมขาดทุนหนึ่งเกม การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ในบ้านของมาคาบี้เทลอาวีฟก็ เป็นเจ้าบ้านเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะ นี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างเบดัมบริกกับมาคาบี้เทลอาวีฟ ในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ มาดูในส่วนของราคาพูกับแฮนดิแคปกันบ้าง วันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับในส่วนของราคาพูสองพู เจ้าเชื่อใจ มัคคาบี้เทลวีฟ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือน นะปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเบเนบิกเจ้าบ้าน พูเลือกมัคคาบี้เทลวีฟชัดเจน แฮนดิแคปเป็นบอลนอกบ้านเป็นต่อในบ้านลูกควบ แต่เจ้ายังคงเชื่อใจบอลนอกบ้านอย่างมัคคาบี้เทลวีปรับราคาลดลงหมดเลยในช่อง ทีมเยือนบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่อง ทีมเจ้าบ้านบอลรอง เพราะฉะนั้นภูเชื่อว่ามัคคาบี้เทลวีฟจะ เอาชนะแฮนดิแคปเชื่อว่าจะยิงขาดได้ด้วย และข้อมูลพื้นฐานก็มองว่าพวกเขาแรงจูงใจดีกว่ากันเยอะ วางใส่ต่อมัคคาบี้เทลอาวีฟ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ ศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ อยู่มัคคาบี้เทลอาวีฟ ใครยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม และ อี พี ห้า รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ